หญิงและชายนี้คำว่าตาย ไม่ได้เลย
โดยความผูกพันในฐานะที่เป็นเพื่อนศิลปินคนสนิทไวยพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติขอเป็นตัวแทนผู้ร่วมงานร้องแหล่ไว้อาลัยพ่อดมชวนชื่นในงานฌาปนกิจที่วัดนวลจันทร์เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมายังมีคนวงการบันเทิงมาร่วมงานจำนวนมากอาทิรองเขามูลคดีวินัยพันธุรักษ์จตุรงค์มกจกเอกชัยศรีวิชัยจ๊ะอาสยามโอปอปนิสราโอ๊คสมิธ โดยทุกคนใส่ชุดดำหลังทำตามความปรารถนาพ่อดมด้วยการใส่สีชมพูสดใสตลอดพิธีสวดพระอภิธรรมศพทั้งห้าคืนที่ผ่านมาเนื่องจากคาดว่าจะมีผู้ร่วมงานมากทำให้ครอบครัวชวนชื่นจัดทำเมรุลอยห้ายอดเพื่อรองรับผู้ร่วมงาน ขณะที่ลูกชายคนเล็กแจ๊สชวนชื่นและหลานๆอีกสิบห้าคนได้ทำการบวชหน้าไฟเพื่ออุทิศบุญกุศล
ผ้าเหลืองเยอะๆมันก็น่าจะเป็นกุศลของเขาอะมีลูกหลานบวชได้ขนาดนี้เพราะว่า มันตั้งใจกันขนาดนี้มันพี่พี่พี่ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีอยู่ละ
พ่อเนี่ยเป็นอะไรที่ ดูแลให้ลูกในใช้ชีวิตยังไงจะบอกจะเตือนจะสอน แล้วก็จะให้ทำมาหากินพ่อเคยเคยสอนว่า เก็บเงินนะลูกเก็บเงินไว้ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเมื่อเราเก็บไว้เมื่อลำบากเราจะได้เอาเงินก้อนนั้นเนี่ยออกมา
นอกจากฝีมือทางการแสดงตลกความสามารถทั้งด้านศิลปะวัฒนธรรมและดนตรีของพ่อดมชวนชื่นยังถูกนำมาเล่าขานผ่านมหรสพหน้าไฟแสดงความอาลัยจากคนบันเทิงตั้งแต่การแสดงลิเกเด็กโนเกียอเนกลาภคารวะความสามารถด้านลิเกของพ่อดมและการบรรเลงแซกโซโฟนจากโก้มิสเตอร์แซกแมนในฐานะที่เป็นนักแซกโซโฟนและเคยเปิดโชว์ร่วมกัน รวมถึงบทเพลงส่งท้ายจากขุนพลเพลงใต้เอกชัยศรีวิชัยซึ่งเป็นบทเพลงที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อถือเป็นงานประพันธ์ชิ้นสุดท้ายของพ่อดมชวนชื่นเมื่อเกือบสามปีก่อนโดยเอกชัยได้รับโอกาสจากพ่อดมตั้งแต่ยังไม่มีชื่อเสียงหวังให้บทเพลงนี้เป็นเครื่องรำลึกถึงคำสอนของพ่อดม ไม่ต่างจากแอนนาชวนชื่นศิลปินตลกที่มีโอกาสทำรายการสุดท้ายร่วมกับพ่อดมที่ยังยึดถือมุมมองการทำงานและคำสอนจากศิลปินตลกอาวุโสอยู่เสมอ
หลังจากวันนี้ผมจะไม่ร้องแล้วผมจะเข้มแข็งผมจะทำตามคำสั่งที่พ่อสอนพ่อสั่งไว้ว่าไม่ต้องให้ร้องไห้ให้ทุกคนคึกคืนพ่อเก่งเป็นอัจฉริยะบุคคลที่เก่งมาก เสียดายเสียดายแบบ ต้องเสียคนดีๆอย่างนี้ไป
เขาเป็น
เขาเป็นหัวหน้าวง
สำหรับอัฐิของพ่อดม ชวนชื่นครอบครัวจะแบ่งไว้สองส่วนนำไปลอยอังคารที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีในวันพรุ่งนี้และส่วนหนึ่งครอบครัวจะเก็บเอาไว้ที่บ้านเกิดของพ่อดมที่จังหวัดราชบุรี